ส่วนราชการนี่ ส่วนราชการนี่ต้องส่วนราชการอะไรครับ แล้วนับไปขออำเภอหรือยังครับ อ้าวแล้วทำไมไม่ขออำเภอล่ะครับ อำนาจเรี่ยไรเนี่ยไม่ใช่อำนาจตำรวจนะครับ แล้วที่ท่านสารวัตรเฉลิมพลเขาเซ็นเนี่ยเขาไม่ได้เซ็นอนุญาตนะครับเขาเซ็นแค่บอกว่า ให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด คำว่าปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยถ้าคุณจะขอเรี่ยไรคุณต้องขอที่ผู้ว่า นะครับท่านเฉลิมพลเนี่ยที่สารวัตรแกเซ็นเนี่ยแกไม่ได้เซ็นอนุญาตนะครับแกเซ็นแค่บอกว่าให้เราเนี่ยไปดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับถูกไหมครับ ถูกไหมครับที่ผมอ่านนะ สารวัตรเฉลิมพลเนี่ย นะครับสารวัตรเฉลิมพลบอกว่าให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเขียนแค่นี้แล้วก็เซ็นชื่อนะครับการปฏิบัติกฎหมายเนี่ย ในกระดาษแผ่นนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าสารวัตรเฉลิมพลอนุญาตให้ทำการ ขอรับบริจาคได้แต่สารวัตรเฉลิมพลเนี่ยบอกว่าให้คุณเนี่ยไปทำตามกฎหมาย ซึ่งถ้าทำตามกฎหมายเนี่ยทางเราเนี่ยต้องไปขออนุญาตในการขอรับบริจาคในการเดินเรี่ยไรในการ เดินหาทุนอย่างเงี้ยไปยื่นกับทางอำเภอยื่นกับทางผู้ว่าให้ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อทางท่านผู้ว่าเขาอนุญาตถึงจะดำเนินการได้ถูกไหมครับอันนี้คือตามกฎหมายนะท่านเฉลิมพลเขียนไว้เป๊ะเลย ใครอารมณ์มารวยครับ ใครอารมณ์มารวยบ้าง เดี๋ยวนะครับ มูลนิธินี่ตั้งมากี่ปีแล้วครับ4 กรกฎาคม 2554ผ่านมา5 ปีเราได้ศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการขอรับบริจาค แต่ละพื้นที่บ้างไหมครับ5 ปีที่ผ่านมามีการศึกษากฎหมายบ้างไหมครับ ศึกษากฎหมายแล้วเราได้ศึกษากฎหมายไหมว่าการที่จะ ขอเดินรับบริจาคในแต่ละพื้นที่เนี่ยอำนาจการอนุญาตเป็นของใครตรงนี้ได้ศึกษากฎหมายข้อนี้ไหมครับ ศึกษากฎหมายข้อนี้ทราบแล้วใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราไม่ทำ ไม่ใช่ครับถามหน่อยว่าทางโรงพัก มีอำนาจอนุญาตอะไรได้บ้างรู้ไหมครับ ผมว่าไม่น่าใช่นะเรามูลนิธิก่อตั้งมา5 ปีผมว่าน่าจะมีความรู้เรื่องกฎหมายตรงนี้อยู่นะครับ ครับผม ไม่อันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเข้าใจนะผมไม่ได้มากล่าวหาว่าเราจะเอาไปทำทุจริตอย่างอื่นแต่ผมที่ผมพูดเนี่ยคือพูดขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมายส่วนเราจะไปใช้ทำอะไรเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเพราะอันเนี้ยเป็นอำนาจนอกเหนืออำนาจตำรวจที่จะตรวจสอบ นะครับ และทีเนี้ยคือเราจะทำตามกฎหมายเราก็ต้องศึกษากฎหมายให้ชัดเจนว่ากฎหมายเขาให้อำนาจตรงไหนบ้าง นะครับส่วนราชการไหน เนี่ยทำตรงไหนได้บ้างนะครับส่วนราชการตรงไหนหรือว่าหัวหน้าหน่วยงานหน่วยไหนเนี่ยมีอำนาจอนุญาตให้ทำอะไรได้บ้างเราก็ต้องรู้นะครับอย่างเช่น เราจะขอ ไปรับบริจาคก็ต้องไปขอทางฝ่ายปกครองนะครับถ้าจะขอใช้เสียงในการใช้เครื่องกระจายเสียงก็ขอที่ตำรวจได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่ได้เห็นหนังสืออะไรเลยนะครับ โอเคนี่รับทราบเข้าใจนะครับ งั้นผมดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมขอ เชิญไป ทั้งหมดนะครับไปที่โรงพักแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับก็กฎหมายว่ายังไงก็ต้องว่าตามนั้น กฎหมายข้อไหนบ้างที่เขียนว่าให้ตำรวจมีอำนาจอลุ่มอล่วยได้ ไม่ครับกฎหมายเขาไม่ได้ให้ดุลพินิจนะครับกฎหมายเนี่ยกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจ ตำรวจใช้ดุลพินิจนะครับ อำนาจใช้ดุลพินิจเนี่ยเป็นอำนาจของผู้พิพากษานะครับในการพิจารณาคดี บางส่วนที่กฎหมายเขาให้อำนาจไว้ว่าเป็นอำนาจ ผู้พิพากษาที่สามารถใช้ดุลพินิจได้แต่เรื่องของตำรวจเนี่ยตำรวจไม่สามารถ ใช้อำนาจ หรือว่าใช้ดุลพินิจได้ในทางกฎหมายยกเว้น กฎหมายบางข้อเช่นกฎหมายจราจรอย่างเช่นสมมติว่าโทษปรับตั้งแต่200ถึง500สมมตินะครับตำรวจสามารถใช้ดุลพินิจในการเปรียบเทียบได้ว่าความผิดมากน้อยยังไงหรือ เป็นพฤติการยังไงนี่ตำรวจปรับตั้งแต่200ถึง500จะปรับ200 300 400 500ได้อันนี้คือดุลพินิจตำรวจในแบบนั้นแต่เรื่องการดำเนินการตามกฎหมายแบบนี้ ตำรวจไม่สามารถใช้ดุลพินิจได้นะครับอย่างเช่นจะจับหรือไม่จับอย่างเงี้ยใช้ดุลพินิจไม่ได้อันนี้ต้องตามกฎหมายกฎหมายบอกว่าผิดก็ต้องจับตำรวจก็ต้องจับ อันนี้เข้าใจนะครับเนาะ ส่วนไหนที่ กฎหมายให้อำนาจตำรวจใช้ดุลพินิจได้ นะครับผมก็จะ บอกไปว่าอันเนี้ยใช้ดุลพินิจได้ แต่ว่าในส่วนไหนที่ กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจตำรวจใช้ดุลพินิจตรงนั้นก็ตำรวจก็ไม่สามารถใช้ดุลพินิจได้ก็ต้องว่าตามกฎหมายตามตัวบทกฎหมายไป นะครับ อันนี้เข้าใจข้อกฎหมายเนาะแล้วก็เข้าใจวิธีการทำงานของตำรวจนะครับเนาะ ครับผม มานำเรียนให้ทราบโอเคครับผม ครับ